สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dream Service mdf ตอนความรู้ของเก่าวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูทีวีนะเป็นทีวีเก่านะฮะ ทีวีเก่าแบบนี้ สำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มเข้าสู่วงการของเก่านะผมเอามาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าที่รู้แล้วก็ เอามา ข้อมูลต่างๆที่ท่านมีเนี่ยเอามาเสริมได้เอามาเพิ่มเติมได้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามาติดตามชมคลิปผมอยู่ในตอนนี้นะฮะ เครื่อง ทีวี ไม่ว่าจะจอนูนหรือจอแบนก็แล้วแต่ถ้าหากท่านมีนะครับผมแนะนำให้ท่านไปหาร้านซื้อ ร้านซื้ออะไหล่มือสองของโทรทัศน์หรือร้านซ่อมโทรทัศน์นะฮะให้ไปหาเลยนะครับเพราะว่าร้านซ่อมโทรทัศน์หรือร้านรับซื้ออะไหล่ของโทรทัศน์เนี่ย เขาก็จะรับซื้อ พวกโทรทัศน์เก่านะครับเพื่อที่จะเอาไปหาอะไหล่ที่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเครื่องที่มันพังเนี่ยมันไม่ได้เสียไปทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ คือ มันจะมี ชิ้นส่วนตัวใดตัวหนึ่งเสียแล้ว เจ้าของ พอมันเสียปุ๊บมันใช้งานไม่ได้แล้วปุ๊บ ส่วนมากเนี่ยทุกวันนี้เขาจะซื้อใหม่อย่างเดียวเลยนะเพราะว่า ขี้เกียจขี้เกียจเอาไปซ่อมหรือร้านซ่อมมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี คนที่ที่เขาอยากประหยัดเนี่ยอยากประหยัดงบ เพื่อที่ จะเอาไปใช้จ่ายในส่วนอื่นๆ ก็จะยังมีคน เอาไปซ่อมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คือท่านเอาไปหาร้านรับซื้อ ชิ้นส่วนโทรทัศน์มือสอง หรือว่าร้านซ่อมโทรทัศน์นะครับเขาก็จะรับซื้อแล้วก็เอาไป ท่านท่านจะได้ ราคาเป็นราคาอะไหล่มือสองนะครับก็จะได้อัพราคาจากของเก่าขึ้นดีกว่าท่านจะเอาไปแยกทุบทำลายแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ พอแยกชิ้นส่วนทุบทำลายออกมาแล้วมันก็เป็นของเก่าของรีไซเคิลแล้วทีนี้เอาไปขายเป็นของเก่าในราคาของเก่ามันก็จะได้ ราคาที่ถูกกว่านะครับแต่ถ้าท่านเอาไปขาย เป็นราคาอะไหล่มือสองเนี่ยท่านก็จะได้อัพราคาขึ้นมานะอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะเทคนิคเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพียงแค่ไปหาร้านรับซื้อ หรือร้านซ่อมโทรทัศน์นั่นเองนะครับ เขาเอาไปแล้วเขาจะ เอาไปทำยังไงนะฮะ ร้านซ่อมโทรทัศน์เขาก็จะเอาไปแยกชิ้นส่วนหาว่าเฮ้ย อะไรเครื่อง โทรทัศน์เนี้ยมันยังมีตัวไหนที่มันยังใช้งานได้อยู่นะฮะ ตัวไหนที่ใช้งานได้เขาก็จะเอาไปเก็บไว้เอาไปซ่อมนะครับเอาไปทดแทน อะไรที่มันสึกหรอนะครับเพราะบางที บางทีเนี่ยอะไรตัวใหม่อะไร ออกห้างเลยเนี่ยมันไม่มีนะมันไม่มีก็ต้องเอาอะไรพวกนี้ไปทดแทนนะฮะโทรทัศน์เนี่ย มันใช้งานไม่ได้จอมันไม่ติดมันเปิดไม่ติดหรือว่าภาพมันไม่มีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะพังทั้งหมดทั้งระบบเลยนะฮะมันไม่ใช่นะครับ อ่ามันจะมีจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับอาจจะหนึ่งจุด สองจุด สามจุดก็แล้วแต่นะฮะที่มันเสียนอกนั้นนะครับมันยังใช้งานได้เขาก็จะเอาไปเก็บเป็นอะไหล่นะฮะอะไหล่มือสอง ขึ้นชื่อว่าอะไหล่มือสองมันจะมีมูลค่ามากกว่าของเก่าแน่นอนนะฮะ อ่าหรือถ้าหากใครมีความรู้อยู่แล้ว ท่านก็เอาไปซ่อมเองเลยนะครับซ่อมเองแล้วก็เอาไปขายเป็นของมือสองท่านก็จะอัพราคาจากของเก่านะฮะ บางทีบางพื้นที่เนี่ยเขาซื้อ เครื่องละยี่สิบบาทสามสิบบาทเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยนะครับนะสำหรับเครื่องพวกนี้ แต่บางบาง พื้นที่เขามีแหล่งนะครับเขามีแหล่งไปปล่อยของต่อก็คือมีแหล่งไปปล่อยชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย ไปปล่อยต่อเขาก็จะซื้อราคาที่สูงนะฮะแต่ถ้าหากร้านในพื้นที่ใครร้านของเก่าใครนะครับ เขารับซื้อ พวก เศษขยะรีไซเคิลรับซื้อถูกเราก็เอาไปแยก แยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะไปขายให้ร้านมือสองเลยก็ได้หรือยกไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับถ้าหากใครขี้เกียจก็เอายกไปแบบนี้เลยก็ได้ เขาก็จะเอาไปคัดแยกเองนะฮะก็มีประมาณนี้ก็เอามาฝากกันนะฮะเทคนิคเล็กๆน้อยๆใครมีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็เอามาแชร์ให้กันนะครับนะ อันนี้ก็ได้มาสามเครื่องนะครับสามเครื่องหน้าจอก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ก็มีหลายขนาดอยู่นะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มี อีกหลายเครื่องอยู่ที่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะอันนี้ก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆของเก่าทุกวันนี้ของเก่าก็ราคาลดลงเดี๋ยว อี พี หน้านะฮะ จะมาพูดคุยกันหน่อยว่าราคามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว อี พี นี้ต้องขอลาเพื่อนไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ